เอาเอาอีกการ์ดไปด้วยสิ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกาญจนบุรีกันนะครับ กับคุณภรรยาจอมป่วน เคยดูว่าเธอจะพาผมไปไหน ผมเป็นพนักงานขับรถ นี่ครับที่รักแว่นของคุณ
ทำไมมันหลุดอย่างนี้อ่ะ
น้องเขาบอกว่าตอนหนูเก็บห้องก็เจอหลุดอย่างนี้ค่ะพี่ ขอบคุณครับกาแฟ หรือโอวัลตินอ่ะ มันสีชมพูไง
ช็อกโก้
ก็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 ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปกาญจนบุรีในวันเสาร์นะครับ รถค่อนข้างที่จะติดเลย ก็ไม่มั่นใจว่าหนึ่งชั่วโมงจะถึงหรือเปล่านะ ผมเลือกเอ่อวิ่งเส้นสองสามนะสองหนึ่งผมคิดว่ารถน่าจะติดเลยไปวิ่งเล่นวิ่งเส้นเล็กวิ่งสองสามแต่ดูจากปริมาณรถแล้วก็น่าจะไม่ต่างกันนะครับ ส่วนไปพักที่ไหนยังไงนั้น เดี๋ยวเราให้แฟนผมอธิบายอีกครั้งหนึ่งว่าเขาเลือกไว้ที่ไหน เพราะผมเองก็ยังไม่รู้เลย ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นคนขับรถไปก่อน พอถึงแยกบ้านโป่งครับ เราต้องเลี้ยวซ้ายเบี่ยงซ้ายนะครับ เพื่อที่จะข้ามเส้นหลักเข้าจังหวัดกาญจนบุรี ก็ตรงนี้เบาเบาได้เบานะครับ ถนนไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เป็นการข้ามสะพานอีกชั้นหนึ่งส่วนเส้นทางอื่นๆเดี๋ยวให้สี ให้สีเป็นคนพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าจะไปเส้นไหนดี ตอนนี้สียังไม่ได้แต่งหน้า เดี๋ยวสีผมก็ไล่ไปเอาของหลังรถเครื่องสำอาง สภาพถนนใช้ได้นะครับ เส้นสามสองถือว่าโอเคเลย ไม่ไม่เลวร้ายครับ เป็นเลนคู่ถ้าใครจะไปกาญจนบุรีหนีเส้นสองหนึ่งมาเส้นสองสามได้นะครับ เส้นประมาณนี้เลย หลังจากที่เราพักทานข้าวกันแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นข้าวแกง อาหารแกงใต้ครับ อยากบอกว่าร่อยครับร่อยครับ ได้รสได้รสถึงอาหารใต้ครับ เผ็ดรสชาติจัดจ้านเลยก็อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ก็น่าจะถึงละ ก็ตอนนี้ก็นี่ฮะ คนสวยของผมก็กำลังเมคอัพ ดูแค่อุปกรณ์การแต่งหน้าก็รู้แล้วว่ามืออาชีพแค่ไหนครับ นี่นะฮะ จะมีเสียงเบาๆลอดเล็ดออกมาจากเสียงซาวด์แทร็กนะครับ ดูจากอุปกรณ์ผมเชื่อว่าเธอคือมืออาชีพในการแต่งหน้านะฮะ อนาคตต้องลาออกจากพยาบาลเปิดร้านเสริมสวยครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแคว ก็แนะนำครับ กันแดดร่มต้องพกมาด้วยถ้ามากลางวัน สวัสดีครับ เรามาถึงแล้วนะฮะ ข้างสะพานก็ด้านล่างก็จะมีขายร่มขายหมวกอยู่นะฮะ สำหรับที่ ไม่ได้เอามา ก็เนี่ยฮะ signature ของที่นี่คือพลอย มาอุดหนุนกันได้ครับ ของขายค่อนข้างครบครับ มาเที่ยวได้เลย พอมีชุดด้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นสะพานกัน รู้สึกว่าเริ่มเหงื่อตกแล้วฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาบนสะพานแล้วนะครับ ก็เป็น signature ของ จังหวัดกาญจนบุรีอีกหนึ่งจุด คือสะพาน ข้ามแม่น้ำแคว ที่รักครับ กินอะไรครับที่รัก เมลอนเหรอ สั่งปอกเลยเหรอ ฮะ ปิดกระจกเลย